วันนี้
ปลาเก๋าเหรอ
ก็มากันที่
เออ เอาปลาเก๋ามา
บางพระนะคะ ร้านลับๆ อยู่ริมทะเล
พอยัง
บางพระ
พอยังไม่พอเอาอีกใช่ไหม
ชื่อร้าน ป้อมนะคะ ชื่อร้านป้อม
กินทอดมันปลา ไม่พอเอาทอดมันปลา
แล้วก็
ทอดมันปลา
ห้องที่เป็นห้องแอร์ก็เต็มหมดแล้ว ก็เหลือกางเต็นท์อยู่
ที่ตลาด ใต้ทางด่วน
นี่ก็มากัน
ทอดมันอร่อย
ขอนง่วง
แต่ต้องซื้อมาทอดเอง
เจ็ดอย่าง
ตรงข้างหน้านั้นเป็นทะเล
แล้วเราซื้อมาแล้วเราเอาใส่พริกแกงเพิ่มว่ามันจะเข้มข้นกว่า
เป็นทะเล แต่เป็นทะเลชาวประมงนะคะ
เฮ้ยคนทำทานแค่นี้แล้วทำไมกระทะมันเยอะอะงง
ลงเล่นน้ำไม่ได้ตรงนี้ เพราะว่ามันจะเป็นทะเลโคลน
เดี๋ยวตีให้
ฮะโอ้ยทำลกเองหรือเปล่า ย่าของย่าเยอะเท่านี้เปล่าเช้าเช้าอ่ะ
อะไร
เนี่ยของเขิงเนี่ย
พี่ต้นหมึกผัดไข่เค็มไหมคะ
เอา
วันนี้ก็
เอาป่ะ
เอา
มี
เอางั้นยกเลิกเลยอันไหม
แกง
อ่ะยกเลิกจอปูไป
มีแกงจืดมะระไง
เออ
ทำน้ำแข็งแจกที่ลูก
เราก็ ย้ายโต๊ะ มาให้มันร่มกว่าเดิมนะคะ คือถ้าจะมาพวก เมืองท่องเที่ยวตอนเนี้ย ร้านอาหารเนี่ย ใกล้ๆเที่ยงนี่จะเต็มหมดต้องจอง แต่พอดีเราไม่ได้จองค่ะ
แล้วบอกของ
นั่งตรงนี้ก็ดีค่ะ ลมพัดจากทะเลมาชัดเจนเลย เมื่อกี้นี้โต๊ะเมื่อกี้ร้อน
เออต่อ
เดี๋ยว อาหารก็คงจะมาแต่ว่า <laughs> ไปตามคิวอะค่ะ ไม่ทราบว่าจะมาเท่าไหร่
กันใหญ่พี่ต้น
มาแล้วค่ะ
เอาย่าตักเลยข้าวพอไหมไม่พอใช่ไหม
หน่อยจะ